ถ้าพูดถึง part ของรีวิวรีวิวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ การที่เรามีรีวิวที่ดีอ่ะมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น ข้อแรกเนี่ยแนนก็จะ service ลูกค้าเต็มที่พอมั่นใจว่าเราช่วยเขาได้ ก็ใช้ตรงนี้ค่ะในการที่ช่วยเหลือเขามีร้าน แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมียอดขายได้ ส่วนที่สองจะยึดเรื่องของการที่เราให้เกินกว่าที่ลูกค้าคาด มองถึงผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นหลักว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างในการที่ทำให้เขาเนี่ยมีร้านแล้วขายสินค้าได้ เทคนิคในการทำให้เกิดยอดขาย เทคนิคในการเพิ่ม traffic ในร้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยแนนก็จะคอยแทรกเข้าไปตลอดที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเขารู้ถึงวิธีการอะแล้วเขาก็จะไปปรับใช้ของเขาได้เขาจะรู้สึกดีเขาก็จะรู้สึกประทับใจ สิ่งสุดท้ายอะอันเนี้ยสำคัญมากๆเรื่องของจังหวะ เวลาเราสอนลูกค้าหรือเวลาเราให้ลูกค้าเราแบ่งปันให้ลูกค้าเฮ้ยดีว่ะจังหวะเนี้ยยิ่งเขามีความรู้สึกดีตอนนั้นน่ะแนนจะเร่งรีบให้เขาเนี่ยรีวิวทันทีแต่แนนไม่ได้บอกเขานะว่าให้ไปรีวิวให้แนนนะอาจจะบอกว่าขออนุญาตส่งงานนะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยถ้าเขารู้สึกดีอะแล้วเวลาเขายอมรับงานเขารีวิวให้แนนอัตโนมัติอยู่